สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิด ซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกนะครับพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้นำมาซึ่งความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับสร้างความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้น อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านนะครับวันนี้ท่านจะมีอารมณ์แจ่มชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้ทำงานในวันนี้นะครับก็จะใช้เวลาอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับหรือจะทำงานก็ตามวันนี้ท่านจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งนะครับไม่มีอะไรเป็นกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของได้รับโอกาสดีๆเข้ามานะครับมีชีวิตชีวาสู่การเริ่มต้นอะไรสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับมาพัฒนาสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่สดใสนะครับ และก็ถ้าว่าที่ผ่านมาในความแม้กระทั่งจะมีสถานการณ์ของความไม่สมหวังอะไรก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นให้เกิดความแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีเพื่อสร้างโอกาสใหม่นะครับเพื่อสร้างโอกาสดีๆแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆที่เป็นจุดทำให้ล้มเหลวอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เติบโตโดยเรียกว่าอารมณ์แจ่มใสของท่านนั้นก็จะเป็น โอกาสจุดประกายแนวทางใหม่ๆดีๆนะครับออกจากสภาวะของความไม่สมหวังไม่สำเร็จอะไรต่างๆเพื่อเจริญงอกงามเดินหน้าอย่างสดใสก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินของท่าน นะครับก็มีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มให้การเงินของท่านนะครับงอกงามมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าที่ผ่านๆมาในเรื่องของการใช้จ่ายชาววันอาทิตย์อาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่าย ที่ก็ไม่คิดหน้าคิดหลังสักเท่าไหร่นะครับก็จะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเพราะบางทีใช้จ่ายไปแล้วทำให้การเงินอาจจะเป็นปัญหานะครับท่านก็อาจจะมาคิดจุกคิดนะครับเพื่อพิจารณาวางแนวทางใหม่ในการป้องกันการเงินให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นให้ มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับไอ้ใช้จ่ายเกิดผลประโยชน์สูงสุดก็ทำให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของการงอกงามทางการเงินที่ดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับ ในความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดนะครับหลายๆคนก็ยังอยู่ในความเป็นโสดอย่างสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับไม่อยากจะมีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เข้ามาเป็นห่วงผูกพันนะครับก็เลยอยู่แบบโสดๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นก็จะมาจากเส้นสายการงานนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามาส่วนใครที่ยังเคยผิดหวังแม้กระทั่งเคยที่ผิดหวังมาก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีใครเข้ามาสร้างความผูกพันให้เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นรักที่ดีๆก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาหลังจากที่เคยผิดหวังในความรักความสัมพันธ์ที่จะสร้างความรักนี้ให้งอกงามอย่างสดใสต่อไปนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับจะได้รับเติมชีวิตชีวาเข้ามาให้ความรักความสัมพันธ์นี้มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานถ้าว่าคู่ใดที่ก่อนหน้านี้นะครับทำให้รู้สึกเหงาหงอยบ้างเสียความรู้สึกบ้างนะครับก็จะมาเติมเต็มสิ่งที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆดีๆมีชีวิตชีวาให้มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้าหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าด้วยความราบรื่นนะครับ ไปไทยสำรับในวันนี้กับ10เหรียญความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ ที่จะสร้างให้เกิดขึ้นที่จะเปลี่ยนไปด้วยความสุขความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 01510 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆจะถูกตัดจบลงด้วยความปลอดภัยนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของการเดินหน้าบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรได้ด้วยนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งบางทีเป็นปัญหายุ่งยากบางทีเกี่ยวกับสถานที่บ้างอะไรบ้างนะครับที่มีเข้ามาจึงจำเป็นต้อง เรียกว่าเปลี่ยนสถานที่อาจจะเดินทางย้ายภูมิลำเนาอะไรเกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านที่จะมีเข้ามานะครับหรือสถานการณ์ต่างๆที่เป็นปัญหานั้นจะได้รับการเยียวยาแก้ไขสู่การเดินหน้าเติบโตอย่างสดใสสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสถานการณ์ทางการงานหรือกิจกรรม ธุรกิจอะไรต่างๆที่มีเข้ามาหรืออาจจะมีการเปลี่ยนสถานที่อย่างที่กล่าวนะครับไปเริ่มต้นกับพื้นที่ใหม่ดินแดนใหม่ที่จะทำให้ท่านนั้นเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ก็จบสิ้นปัญหาต่างๆแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาให้สู่ความรุ่งเรืองนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์ถ้าว่าใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับ ทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคทางการเงินท่านจะรับการเยียวยาแก้ไขนะครับบางทีก็มีผู้หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือวันนี้ท่านมีพลังในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับเรียกว่ามีเสน่ห์ในการที่จะเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้ามาสร้างเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามานะครับทำให้ท่านได้รับเงินเข้ามาเติมเต็ม ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับใครที่ไม่มีปัญหานะครับก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์คนโสดนะครับคนโสดเรียกว่าบางคนก็จะมีโอกาสนะครับที่จะจบสภาวะของความเป็นโสดด้วย The Magician นะครับเรียกว่าวันนี้ท่านก็จะมีเสน่ห์มีออร่าเป็นพิเศษนะครับที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเพศตรงข้ามนะครับที่จะเข้ามา ผูกพันด้วยความเป็นเนื้อหอมในวันนี้นะครับบางทีการเดินทางของท่านนะครับที่อยากจะไปพบ ความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ถ้าว่าคู่ใดนะครับมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็จะรู้จักการหว่านล้อมรู้จักใช้คำพูดคำจาการสื่อสารที่จะปรับความเข้าใจกันเพื่อให้ปัญหาต่างๆได้รับการเยียวยาได้รับการแก้ไขและก็สร้างโอกาสในความผูกพันที่มีชีวิตชีวาให้ เดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงต่อไปนะครับ ไปแต่สำหรับในวันนี้10ไม้เท้านะครับบางสถานการณ์ต่างๆนั้นวันจันทร์จะวันจันทร์ในวันนี้ครับก็เรียกว่าอาจจะเป็นภาระหนักหรืออาจจะมีงานเยอะเข้ามาไอ้ท่านต้องตะลุยต้องฝ่าฟันนะครับแต่ว่า แม้จะเหน็ดจะเหนื่อยหรือจะต้องตะลุยก็ตามความคู่ควรความยุติธรรมความถูกต้องจะเข้ามาให้ท่านได้รับอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์106110นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ของการเดินทางอาจจะมีเข้ามานะครับหรือบางท่านก็เรียกว่าอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยที่ประกอบสัมมาชีพนะครับที่อาจจะมีเข้ามาหรืออาจจะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนข้ามน้ำข้ามทะเลหรือถ้าใครมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามานะครับจะได้รับการเยียวยาให้สถานการณ์เป็นปัญหานั้นนะครับออกไปแล้วก็มีความปลอดภัยเข้ามาในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านเดินหน้าเติบโตความคู่ควรความเหมาะสมยุติธรรมนะครับจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสม นะครับพลังแห่งความรักพลังแห่งความสามัคคีพลังแห่งความอบอุ่นนะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีมาส่งเสริมนะครับมาหรือบางทีนะครับแนวคิด ที่ได้รับจากคู่รักคู่ครองหรือจากเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะครับที่จะมาเป็นแนวคิดให้ท่านได้คลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอังคารการเงินของท่านก็เข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมกับความรู้ความสามารถพลังของความรักนะครับจะเป็นพลังเสริมดวงให้ท่านเรียกกวักเงินเข้ามา บางท่านก็อาจจะได้รับการเยียวยาทางการเงินนะครับถ้าก็ที่ผ่านมาท่านเจอกับอุปสรรคปัญหาทางการเงินนะครับก็จะเข้ามาค้ำชูให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับจัสติกขึ้นมาก็บ่งบอกถึง โอกาสของการเสี่ยงดวงนะครับที่อาจจะถูกเลขถูกอะไรที่ท่านเสี่ยงออกไปนะครับก็ทำให้ได้รับโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาอย่าง เหมาะสมอย่างคู่ควรได้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคู่รักคู่ครองก็เรียกว่าเป็นพลังดึงดูดทางการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารคนที่โสดหลายๆคนนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่บางทีก็ยังตั้งการตั้งกำแพงยังเลือกพิจารณาพอสมควรนะครับแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางนะครับไปพบกับคนในต่างถิ่นต่างพื้นที่พบกับคนในแดนไกลนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันที่ได้พบสบตาแล้วก็จะเกิดความรู้สึกดีๆที่จะสามารถเดินหน้าพัฒนาเติบโตในความรักความสัมพันธ์สู่อนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้จะรับการดูแลนะครับให้ความถูกต้องยุติธรรมคู่ควรนะครับเอา ดูแลใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ปลอดภัยถ้าว่ามีปัญหาในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับก็จะรับการคลี่คลายให้เกิดความถูกต้องยุติธรรมคู่ควรอย่างเหมาะสมที่จะดูแลกันด้วยความผูกพันต่อเนื่องนะครับ ไปไทยสำหรับในวันนี้นะครับสิ่งดีๆงามๆคู่ควรอย่างเหมาะสมเข้ามาเติมเต็มโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่เข้ามาเติมเต็มสร้างความมั่งมีสีสุขอาจจะได้รับพรนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรอำนวยชัยหรือบุญวาสนาของท่านนะครับที่จะส่งเสริมให้ท่านมีโชคมีลาภอะไรในวันนี้เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 61125 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาในวันนี้มีทั้ง เรียกว่าสถานการณ์ต่างๆท่านต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับในการพิจารณาเพราะบางทีโดยเฉพาะในเรื่องของการเริ่มต้นสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างธุรกิจร่วมกับผู้อื่นนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางทีนั้นหากว่าตัดสินใจพลาดก็จะทำให้ท่านเสียความรู้สึกหรือเสียทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ที่มีเข้ามาจะทำให้ท่านต้องฝ่าฟันต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่ก็สามารถที่จะ ความเหน็ดเหนื่อยนี้จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาให้ท่านสมน้ำสมเนื้อสมหยาดเหงื่อแรงงานนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับการเติมเต็มสู่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ที่จะมีเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ให้การส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับหรือถ้าว่ามีสถานการณ์อะไรต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ควรที่จะพิจารณาด้วยการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในทางที่ปลอดภัยนะครับก็จะทำให้ท่านตัดสินใจเลือกอะไรออกมาในทิศทางที่ถูกต้องที่คู่ควรที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินของท่านก็หลั่งไหลเข้ามาอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็จะได้เข้ามาให้ท่านเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเหนื่อยแล้วก็ได้ผลตอบแทนเข้ามาอย่างคุ้มค่า การใช้จ่ายท่านอาจจะต้องระมัดระวังนะครับต้อง เรียกว่าต้องระมัดระวังพอสมควรเพราะท่านยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบกับความจำเป็นที่ต้องดูแลนะครับที่ต้องใช้จ่ายจำเป็นมากมายแต่ว่าท่านเป็นคนใช้จ่ายมือเติบก็ต้องตัดสินใจเลือกพิจารณานะครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันคนที่โสดนะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดบางทีก็เบื่อในสถานการณ์ความรักหรืออาจจะเอาเวลาไปใช้กับการสร้างงานสร้างเงินอะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ ลำพังตนเองนะครับก็มีกินอิ่มนอนหลับสุขสบายนะครับก็ไม่โหยหาในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก็อยู่แบบโสดๆแม้จะอยู่ลำพังก็ตามก็มีความสุขดีส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ ซึ่งบางทีนะครับบางคู่ที่ถูกปล่อยปละละเลยอาจจะมีการงานเยอะมากมายนะครับที่ต้องทุ่มเทเอาเวลาไปใช้กับการงานการเงิน จึงอาจจะปล่อยปละละเลยไอ้บางคนหรือถูกปล่อยปละละเลยไอ้เหงาหงอยบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มมาใส่ใจที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุข ร่วมกันต่อไปนะครับจึงอาจจะละจากการงานบ้างเพื่อที่จะมาดูแลความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความสบายใจให้เกิดความสุขร่วมกันในทิศทางที่ปลอดภัย ไปที่สำหรับในวันนี้5ถ้วยนะครับการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นจะทำให้ท่านตัดสินใจอะไรออกมาในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นสถานการณ์ของความคลุมเครือไม่ชัดเจนก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านได้พบกับความรู้สึกที่ดีๆเส้นสัมผัสที่ดีๆความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับจะช่วยนำทางให้ท่านพิจารณาออกมาในทิศทางที่จะไปสู่ความสดใสได้ในทิศทางที่ดีเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 41095 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความคู่ควรความเหมาะสมยุติธรรมนะครับจะทำให้ท่านได้รับอย่างคู่ควรนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการตกลงในการที่จะร่วมหุ้นลงทุนอะไรกันทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นที่อาจจะมีเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่จะทำให้ท่านสู่เส้นทางของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้ท่านสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินทางทรัพย์สินผลประโยชน์ที่จะมีเข้ามานะครับเป็นโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆเข้ามาใครที่ ว่างงานก็จะได้รับข่าวดีๆนะครับในการถูกว่าจ้างอะไรต่างๆหรืออาจจะมีการทำธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นที่จะไปสู่เส้นทางของการสร้างเงินสร้างผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็จะเข้ามานะครับอย่างเหมาะสมอย่างยุติธรรมกับความรู้ความสามารถสร้างโอกาสเส้นทางใหม่ๆนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วในความสำเร็จที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ ก็จะได้รับผลตอบแทนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายหรือความถูกต้องยุติธรรมของผู้อื่นนะครับที่อาจจะได้รับผลตอบแทนเข้ามาหรือเส้นทางใหม่ๆใครที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็อาจจะสร้างเส้นทางใหม่ของการมีเงินมีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก็สู่เส้นทาง ความเป็นเศรษฐีร่ำรวยมั่งมีอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมที่มีเข้ามานะครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดโดยส่วนมากก็อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่บางทีก็ยังพิจารณาเลือกพอสมควรยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้หรือบางคนก็อยู่ มีความสุขนะครับแม้จะอยู่ลำพังก็มีเงินมีทองใช้จ่ายกินอิ่มนอนหลับสุขสบายนะครับก็ไม่มีสถานการณ์ของการโหยหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นรักที่ดีๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาให้เริ่มต้นมีชีวิตชีวาและก็งอกงามต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะไปสู่อนาคตของการจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่อะไรในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้จะได้รับการดูแลนะครับอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับในความผูกพันที่มั่นคงอาจจะเติมอะไรใหม่ๆเข้ามามีชีวิตชีวานะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นงอกงามเติบโตมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับภายใต้สำรับ ความเบื้อเฟื้อเกื้อ กูลกันในทิศทางที่ดีหรือได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือการที่ท่านสามารถปรับสมดุลในสภาวะต่างๆด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีด้วยใช้ความนิ่งนะครับในการพินิจพิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆก็จะทำให้ท่านปลอดภัยจากอะไรก็ตามที่จะส่งผลในทางลบนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน 119114 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความสำเร็จหลายๆรูปแบบนะครับจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะไปลงทุนทำอะไรก็ตามเกิดความสำเร็จการทุ่มเทความพยายามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลตอบรับตอบแทนในความสำเร็จที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์เปล่งประกายรัศมีมีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับได้รับการเติมเต็มตั้งว่าที่ผ่านมานะครับอะไรที่ดรอปด้อยลงไปการสมดุลลงไปบ้างนะครับก็กลับมาเติมเต็มสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับความพยายามการต่อสู้นะครับที่จะทำให้ท่านคว้าโอกาสคว้าชัยชนะไม่ยอมแพ้แม้จะมีอะไรที่เคย หย่อนยานขาดสมดุลลงไปบ้างท่านพร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะต่อสู้แก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้กลับมาสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในทิศทางที่ปรารถนาได้รับชัยชนะเข้ามาเติมเต็มนะครับ ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการเงินที่จะเข้ามาหลากหลายเส้นทางสร้างความอุดมสมบูรณ์บางทีก็จะเป็นโครงการ ที่คว้าโอกาสชัยชนะเข้ามานะครับเป็นโครงการที่อาจจะได้เงินผลกำไรผลประโยชน์มากมายนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่สร้างชื่อเสียงสร้างเกียรติยศอะไรเกิดขึ้นที่จะทำให้ท่านสร้างความอุดมสมบูรณ์เส้นทางของการเงินที่สู่ความร่ำรวยนะครับ ในความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสด หลายๆท่านก็อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับบางคนก็เคยผิดหวังมาบ้างก็ยังอยู่ในช่วงของการป้องกันตัวเองนะครับสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันใช้เวลาความเป็นส่วนตัวรักษาเยียวยากายใจของตัวเองหรือบางคนที่ไม่เคยผิดหวังอะไรก็ตามก็อยู่ลำพังก็มีความสุขแม้จะไม่มีความรักนะครับก็อยู่อย่างโสดๆยังมีคุณค่าส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์จะรับการเติมเต็มไม่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าได้รับ การหย่อนยานในการใส่ใจดูแลในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็จะมีการพยายามที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่เป็นการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันให้มีความหนาแน่นให้มีความแน่นมีความผูกพันที่มั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะครับ ไปไทยสำรับในวันนี้การคิดพินิจพิเคราะห์พิจารณาหรือบริหารจัดการในสถานการณ์ต่างๆนั้นจะทำให้ท่านตัดสินใจไปสู่ความสำเร็จด้านทิศทางที่ดีที่ควรนะครับแม้นบางสภาวะบางท่านอาจจะมีสภาวะของความกังวลอยู่บ้างก็ตามนะครับแต่ในความกังวลของท่านนั้นไม่ได้ส่งผลทางลบแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่อาจจะทำให้ท่านเก็บมาคิดมากังวลเท่านั้นเองทุกอย่างจะปลอดภัยและก็สู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 917714 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ การได้รับการเยียวยานะครับแก้ไขปัญหาต่างๆออกไปด้วยความปลอดภัยหรืออาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือมีสถานการณ์ของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่จะมีเข้ามานะครับอารมณ์แจ่มชื่นสดใสเบิกบานนะครับเรียกว่าวันนี้จะวันศุกร์ แม้จะมีสภาวะปัญหาอะไรต้องแก้ไขต่างๆนะครับแต่ท่านก็มีความสดชื่นแจ่มใสในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยความปลอดภัยนะครับหรือได้รับพลังจากผู้อื่นนะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาช่วยเหลือเกื้อกูลมาช่วยเยียวยานะครับ แม้ท่านจะมีสภาวะความกังวลอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ตามหรือการห่วงใยในบางสถานการณ์ต่างๆนะครับแต่ท่านก็มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีที่จะใช้ความแจ่มใสนั้นเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆให้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆงามๆเข้ามาเติมเต็มสมหวังสมปรารถนานะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านตักว่าไกลมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับที่ทำให้เกิดความกังวลอาจจะด้วยท่านใช้จ่ายแบบ ฟุ่มเฟือยไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังแล้วก็ทำไปให้เป็นวิกฤตทางการเงินอะไรต่างๆนะครับก็ท่านก็จะรับการเยียวยาแก้ไขบางทีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์มาช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดหลายๆท่านก็อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับก็มีความสุขดีกับความเป็นโสดนะครับแม้จะไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ตามนะครับก็อยู่แบบโสดๆผจญไปเรื่อยๆตามลำพัง ส่วนบาง คู่รักนะครับวันนี้ความรักความสัมพันธ์บางคู่อาจจะมีสภาวะของความกังวลบ้างที่อาจจะมีเข้ามานะครับซึ่งบางทีที่อาจจะทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะด้วยบางท่านในคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่บางทีอาจจะนำเรียกว่า ความเป็นส่วนตัวตอนยังเป็นโสดนะครับอาจจะนำมาใช้ในตอนใช้ชีวิตคู่ก็จะทำให้เกิดความกังวลขึ้นบ้างในความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอันตรายแต่อย่างใดในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็จะรับการเยียวยาแก้ไขให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดี ส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับการได้รับการเติมเต็มนะครับสู่ความ สมดุลสู่ความปลอดภัยสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับอะไรก็ตามที่เคยขาดหายเคยหย่อนยานเคยตกหล่นไปบ้างนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มสู่เปล่งประกายรัศมีแห่งการเจิดจรัสให้สมหวังสมปรารถนาให้นำมาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์60917นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการตื่นรู้ตื่นตัวขออภัยนะครับ อะไรที่เคยเงียบเหงาซบเซาจะกลับมาสู่ความคึกคักเรียกว่าวันนี้ท่านจะกระตือรือร้นในการที่จะพยายามในการที่จะทำ ในสถานการณ์ต่างๆให้สู่ความเติบโตสมหวังสมปรารถนานะครับหรือได้รับประกาศอะไรดีๆเข้ามานะครับให้มีสู่การมีชีวิตชีวาสู่ความคึกคักอะไรต่างๆก็เป็นโอกาสดีๆ ที่จะมีเข้ามานะครับการที่ท่านมองในมุมที่แตกต่างในมุมนอกกรอบนะครับแตกต่างไปจากเดิมจะบางทีก็ทำให้ท่านได้พบกับ จุดประกายของการเจริญเติบโตนะครับซึ่งบางทีบางสถานการณ์นั้นอะไรที่เงียบเหงาซบเซาไม่ค่อยฟื้นตัวอะไรต่างๆการที่ท่านมาพิจารณาไตร่ตรองและก็มองในมุมที่แตกต่างไปจากเดิมๆนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับแนวทางใหม่ๆดีๆนะครับที่จะมาจุดประกายสู่ความคึกคักสู่มีชีวิตชีวาสู่ความเติบโต เข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านสร้างเส้นทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามาหรือใครที่รอข่าวในการมีงานมีอาชีพทำนะครับก็จะรับข่าวดีๆประกาศเข้ามาให้ท่านได้เริ่มต้นการมีงานทำหรือการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นสู่ความรุ่งเรืองเติบโตต่อไปนะครับ ในเส้นทางการเงินนะครับใครที่รอคอยความหวังเกี่ยวกับเงินทรัพย์สินมรดกอะไรต่างๆก็จะรับประกาศดีๆหรือรอการได้รับอะไรในการที่จะ ยังไม่ได้รับเข้ามานะครับก็จะได้รับข่าวดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับเส้นทางการเงินหรือเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านสู่ความเติบโตทางการเงินในทิศทางที่รุ่งเรืองงอกงามมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือบางท่านเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงโชคลาภนะครับอาจจะด้วยบุญวาสนาของท่านเข้ามาส่งเสริมให้ท่านได้รับการเสี่ยงดวงเข้ามาได้ด้วยในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงินที่เข้ามาเติมให้ท่านงอกงามมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดหลายๆคนก็ยังถูกแขวนความโสดไว้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับแต่แม้จะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดท่านก็มีความสุขแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติก็ได้นะครับที่อาจจะถูกกำหนดให้วันนี้ได้พบได้เจอในความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเริ่มผูกพันและก็งอกงามต่อไปในการที่จะใช้ชีวิตคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จะได้รับการดูแลนะครับเอาใจใส่ ให้มีความมั่นคงปลอดภัยในทิศทางที่ดีทักว่าที่ผ่านมาอะไรที่มาเป็นพลังกดดันในความรักความสัมพันธ์ให้รู้สึกดรอปด้อยในความผูกพันลงไปบ้างนะครับก็จะมาตื่นรู้ตื่นตัวเพื่อพลิกสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับเติมอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันสร้างความงอกงามในความผูกพันให้เดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้นะครับอะไรก็ตามแม้จะเป็นสภาวะปัญหาหรือเป็นสภาวะที่หนักหน่วงให้กับชาววันเสาร์ในวันนี้ก็ตามแต่ท่านก็พร้อมที่จะตะลุยพร้อมที่จะฟันฝ่าก็จะได้รับความสำเร็จเข้ามาเติมเต็มสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูสมดังใจหวังปรารถนานะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์2012110นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ